มาครับทุกคนมาเจอกันกับตลาดวันนี้ที่ดูจะค่อนข้างจะออกข้างมากขึ้นเรื่อยๆนะครับฝั่งของตลาดคริปโตเนี่ยบิตคอยน์เนี่ยเริ่มมีความผันผวนในกรอบแคบๆมากยิ่งขึ้นเราจะเห็นได้ว่าราคามีการปรับตัวขึ้นปรับตัวลงปรับตัวลงปรับตัวขึ้นแต่ว่าผันผวนในกรอบแคบๆนะครับจะไม่ได้ทำ high ใหม่ไม่ได้ทำ low ใหม่แล้วเพราะฉะนั้นภาพรวมเนี่ยตอนนี้ค่อนข้างจะอยู่กลางๆค่อนข้างจะออกข้างนะครับส่วนตัวมองว่า 50-50 เลยจะขึ้นก็ได้จะลงก็ได้นะครับในเวลานี้เนาะส่วนฝั่ง Altcoin ก็ยังมีการปรับตัวลงอยู่บ้างเล็กน้อยนะครับก็เดี๋ยวมาลองดูกันวันนี้เดี๋ยวจะแชร์แผนใหม่ที่น่าจะยังไม่เคยเล่านะ ให้ฟังนะครับเป็นประสบการณ์ส่วนตัวเป็นแผนจากประสบการณ์ส่วนตัวของผมเองที่ไม่ได้มีอะไรการันตีนะครับนอกจากประสบการณ์ส่วนตัวล้วนๆส่วนฝั่งของราคาทองคำก็มีการปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องเมื่อวานจะเห็นได้ว่ามีแรงเทขายลงมาบ้างแล้วแต่ก็ถูกแรงซื้อดีดกลับขึ้นไปเหมือนเดิมก็ยังคง all time high ต่อไปเรื่อยๆนะครับไม่รู้จะไปสุดที่ตรงไหนเมื่อวานทองของบ้านเราก็แตะที่ 60,000 บาทเป็นที่เรียบร้อยแล้วที่สำคัญคือมีข่าวเรื่องของตัวสหรัฐใช่ไหมครับเป็น breaking news เลยที่งบประมาณไม่ผ่านนะครับก็อาจจะมีผลกระทบกับค่าเงินดอลลาร์ได้อาจจะทำให้ความเชื่อมั่นลดลงดอลลาร์อ่อนค่าลงแล้วก็อาจจะทำให้ทองคำไปต่อได้อีกไหมอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นสรุปโดยภาพรวมจะเป็นยังไงวันนี้เรามีแผนเทรดอะไรที่น่าสนใจมาแชร์กันบ้างเดี๋ยวมาดูกันในคลิปครับ
Vantage แพลตฟอร์ม CFD ที่ได้รับความไว้วางใจจากนักเทรดมากกว่า 5 ล้านคน หนึ่งในโบรกเกอร์ชั้นนำของโลกที่เปิดให้บริการมาแล้วยาวนานกว่า 15 ปี เพื่อนๆคนไหนที่สนใจเทรด Forex คู่เงิน ทองคำ เปิดบัญชีผ่านลิงก์ด้านล่างวันนี้เพื่อรับโบนัสเทรด 20,000 ดอลลาร์ได้เลย
โอเคครับทุกคนก็มาเริ่มต้นกันที่ช่องทางการติดตามต่างๆของเรานะครับสำหรับใครที่เพิ่งจะมาเจอกันครั้งแรกเรามีช่องทางการติดตามทั้งทาง Facebook YouTube แล้วก็กลุ่มเทรดที่กลุ่ม Discord ลิงก์ด้านล่างนะครับกดเข้ามาร่วมได้เลยฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดนะครับใครอยากจะหาเพื่อนเทรดอยากจะแชร์แผนเทรดต่างๆก็กดเข้ามาร่วมพูดคุยกันได้รวมถึงใครยังไม่มีบัญชีเทรดอยากจะสมัครเปิดบัญชีไม่ว่าจะเป็นเทรดบัญชีคู่เงินทองคำคริปโตบิตคอยน์นะครับก็สมัครได้ที่ลิงก์ด้านล่างเช่นกันทั้งทาง Bitget แล้วก็ Vantage ด้วยนะครับได้โบนัสเทรดด้วยนะครับลองเข้ามาเช็คเข้ามาใช้กันได้ ส่วนสำหรับข่าวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้นะครับก็มาดูกันที่ฝั่งภาพรวมตลาดกันสักหน่อยนะครับสำหรับราคาทองเนาะเมื่อวานนี้ก็มีการปิดทำราคาแตะ 60,000 บาทต่อทองคำ1บาทเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ใน ราคาสูงสุดใหม่เลยแตะ 60,000 เป็นที่เรียบร้อยราคาประวัติศาสตร์แพงที่สุดของบ้านเรานะครับตอนนี้ก็ปิดตัวลดลงมาอยู่พอสมควรครับปิดไปที่ประมาณ 59,200 บาทก็ยังค่อนข้างจะผันผวนอยู่นะสำหรับราคาทองคำแล้วก็ยังมีโอกาสที่จะขึ้นต่อได้เรื่อยๆนะครับยังไม่รู้เลยว่าจะไปสุดต้านที่ตรงไหนใครที่เป็นขา S เนี่ยก็ต้องเล่นสั้นหน่อยต้องระวังหน่อยนะครับส่วนสำหรับใครที่เป็นขา L ก็ มองว่าก็ยังซื้อยากอยู่ดีนะ ซื้อไปก็มีโอกาสจะติดดอยสูงอยู่พอสมควรนะครับ ส่วนสำหรับฝั่งของ Bitcoin ค่าเงินบาทนะครับ ก็ยังทรงๆอยู่นะครับ ออกข้างอยู่ตรงนี้ที่บริเวณ 3,700,000 นะครับ โดยประมาณเนาะต่อ1 Bitcoin ก็ค่อนข้างบีบตัวลงครับ อย่างที่บอกไปว่าค่อนข้างบีบตัวแคบลงเรื่อยๆเนาะ นี่แบบนี้นะครับ จะสังเกตเห็นว่าราคาเนี่ยไม่ได้ทำ Low ใหม่ ไม่ได้ทำ High ใหม่แล้วนะครับ แต่ว่าเคลื่อนที่ในลักษณะออกข้าง บีบตัวลง บีบตัวเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็ค่อนข้าง 50-50 ละ รอดูว่าเบรกไปทางไหนนะครับ เบรกไปทางไหนก็ราคาก็ไปทางนั้นแหละนะครับ ตอนนี้ตอบยากอยู่พอสมควรว่าจะเบรกไปทางไหนนะครับ แต่ว่าเราค่อนข้าง bias ไปทางฝั่งขาลงอยู่พอสมควรนะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราค่อยมาเล่าในแผนเทรดที่เราจะนำมาแชร์กันในวันนี้นะครับ ส่วนสำหรับข่าวในตารางสัปดาห์นี้นะครับ วันนี้วันพุธแล้วนะครับ ก็แน่นอนว่าเจอกับตัวของ Non Farm นั่นเองนะครับ มีตัวของ ADP Non Farm ที่จะประกาศในวันนี้ เป็นอีกหนึ่งตัวเลขสำคัญนะครับ ที่คิดว่าน่าจะส่งผลกระทบกับตลาดอยู่นิดหน่อยพอประมาณนะครับ แล้วเดี๋ยวรอดูของวันศุกร์อีกหนึ่งทีว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับสำหรับ Non Farm ไอตัว ADP Non Farm ตัวนี้เนี่ยน่าจะเอามาใช้อ้างอิงกับตัวเลขในวันศุกร์ได้ ก็เดี๋ยวรอดูว่าจะประกาศออกมาเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ตอนนี้คาดการไว้ที่ 52K นะครับ น้อยลงกว่าครั้งก่อนที่ 54K ก็ดูจะเป็นตัวเลขที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ ก็เดี๋ยวลองติดตามกันว่าจะเป็นอย่างไรเนาะ ส่วนสำหรับวันนี้นะครับ Breaking News เลยก็คือสหรัฐนะครับ ร่างงบประมาณเนี่ยโดนโหวตคว่ำไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ค่อนข้างจะส่งผลกระทบนะ ส่วนตัวมองว่านะครับ อาจจะกระทบกับความเชื่อมั่นต่อค่าเงินดอลลาร์ก็เป็นไปได้ อาจจะทำให้ดอลลาร์ลง แล้วก็อาจจะไปส่งผลให้ทองคำหรือว่าบิตคอยน์เนี่ยมีการตัวสูงขึ้น นะครับ นั่นเองเนาะ ก็เดี๋ยวรอติดตามกันสำหรับข่าวนี้นะครับ คิดว่ามีความสำคัญอยู่พอสมควร ส่วนอีกอันนึงที่น่าสนใจก็คือตัวของ Tether นะครับ เมื่อวานนี้ก็มีการ move นะครับ Bitcoin จำนวน 8,888 ไม่รู้ว่าเป็นเลขมงคลหรือเปล่านะครับ เข้าไปเก็บไว้ในกระเป๋าเงินของเขาเรียบร้อยแล้ว ก็ทำให้สภาพคล่องในตลาดมีจำนวนลดลงนะครับ ก็อาจจะทำให้ Bitcoin เนี่ย มี supply น้อยลง demand ยังเท่าเดิม ก็อาจจะทำให้ราคาปรับตัวขึ้นไปได้นะครับผม อันนี้ก็น่าจับตามองเหมือนกัน อีกอันนึงที่น่าสนใจนะครับ ก็คือตัวของ Altcoin Season เมื่อวานนี้เนี่ยตัวเลขตัวคำค้นหานะคำว่า นะครับ ก็มีการปรับตัวสูงขึ้นในรอบกว่า 1 สัปดาห์เลยทีเดียวนะครับ ก็มีแนวโน้มไหมไม่แน่ใจเหมือนกันว่า Altcoin อาจจะกลับมา ก็เดี๋ยวลองดูนะครับว่าจะเป็นอย่างไรเนาะ ส่วนสำหรับฝั่งของทางเทคนิคนะครับ จะเห็นว่าค่อนข้างอยู่ปานกลางนะครับ ตอนนี้ถ้าเกิดว่าลองปรับ RSI สัก Time Frame Day เราจะเห็นว่าตอนนี้ก็ค่อนข้างอยู่กึ่งกลางอยู่พอสมควร ราคาเนี่ยสามารถขึ้นได้ สามารถลงได้ ค่อนข้างจะ 50-50 เลยนะครับ ยังไม่รู้เหมือนกันว่าตลาดจะตัดสินใจไปทางไหน ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับ ส่วนสำหรับใครที่เทรด Time Frame Day เนาะ วันนี้ก็มีแนวรับแนวต้านนะครับ แนวต้านเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 115,000 โดยประมาณนะครับ ส่วนสำหรับแนวรับก็อยู่ที่ประมาณ 112,000 โดยประมาณเช่นกัน ก็เล่นอยู่ในกรอบแคบๆประมาณนี้นะครับ จะสังเกตเห็นได้ว่าราคาเนี่ยค่อนข้างบีบตัวแคบลงเรื่อยๆเลยอย่างที่เล่าไปนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันในกราฟสักหน่อยนะครับ ว่าตอนนี้เนี่ยบิตคอยน์ของเราเป็นอย่างไรบ้าง ก็นี่เลยนะครับ เรายังคงตามแผนนี้อยู่นะ แผนหลักของเราก็ยังมองว่ามีโอกาสจะปรับตัวลงได้อยู่นะครับ ถึงแม้ว่าเมื่อวานราคาจะมีการดีดขึ้นเยอะๆอยู่พอสมควรนะครับ เริ่มดีดขึ้นมา 2-3 วันละ ราคาเนี่ยมีการขึ้นมาทำไฮใหม่ สูงกว่าไฮเดิมแล้วนะครับ แต่ยังมองว่าในภาพใหญ่ๆเนี่ยยังเป็นแนวโน้มขาลงอยู่แบบนี้นั่นเองนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าจุดตัดสำคัญนะครับของระหว่างแผนเนี่ย แผนขาลงที่เรามองไว้นะครับ กับแผนขาขึ้นแผนนี้เนาะ จุดตัดมันอยู่ที่ตรงไหนนะครับ จุดตัดมันก็อยู่ที่ตรงประมาณโซนนี้แหละครับ โซนราคาสัก 117,000 โดยประมาณนะครับ ถ้าเกิดว่าสามารถราคาเนี่ยสามารถขึ้นมายืนอยู่เหนือตรงนี้ได้เนี่ย ก็อาจจะมีความเป็นไปได้ค่อนข้างสูงนะครับ ที่น่าจะเป็นแผนการปรับตัวขึ้น พักตัวในกรอบด้านบน แบบนี้นะครับ มานี้นะครับ ก็เดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ เพราะว่าแผนนี้ส่วนตัวที่จริงปกติมันเป็น 50-50 แล้วใช่ไหมครับ ตอนนี้ราคามีโอกาสจะขึ้นก็ได้ ราคามีโอกาสจะลงก็ได้ แต่ว่าส่วนตัวผมให้สัก 60-40 เนาะ ประมาณนี้นะครับ แผนนี้เราให้สัก 40% ส่วนแผนขาลงเนี่ยเรามองว่าสัก 60% เนื่องด้วยอะไรนะครับ เดี๋ยวลองมาแชร์ให้ฟังกัน ก็เป็นท่าเทรดจากประสบการณ์นะครับ ส่วนตัวน่าจะยังไม่เคยแชร์ น่าจะยังไม่เคยเล่านะ เดี๋ยววันนี้มาลองเล่าให้ฟังดูนะครับ ปกติเนี่ยเราจะอ้างอิงราคา altcoin ใช่ไหมครับ กับการเคลื่อนที่ของ Bitcoin แต่ตอนนี้แผนที่ผมวางไว้เนาะ ก็คือผมไปลองดู altcoin ต่างๆครับ ตอนนี้ผมมี list อยู่เนาะ list สีชมพูอันนี้นะครับ ก็คือ list altcoin แล้วก็ Bitcoin สำหรับชุดเทรดรอบหน้าที่กำลังจะเทรดกัน ส่วนตัวเล็งไว้ประมาณ 2-3 ตัวนี้ครับ Bitcoin Dogecoin แล้วก็ XRP ซึ่งตัว altcoin ต่างๆเนี่ยที่เราจะเห็นตอนนี้นะ ใน list ของผมเนี่ย มันยังลงไม่เสร็จครับ ถ้าเกิดว่าเรามาดู Dogecoin นะครับ ไอชุดขา C เนี่ย ชุดขา C ที่เราตามกันอยู่เนี่ย สีฟ้านะครับ สีฟ้าตรงนี้เนาะ สีฟ้าเนี่ย A B C ไอชุดขา C ตรงนี้ครับ ที่เราตามกันอยู่เนี่ย วิธีวิ่งนะครับ คลื่นภายในของมันเนี่ยจะเป็นอีก 5 ขา 5 สวิงนะครับ A B C D E แบบนี้เนาะ จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ย นี่เลยนะครับ วิ่งไม่ครบลูปเนาะ มันมี เดี๋ยวค่อยๆซูมเข้ามาดูนะครับ มันมี A มาแล้ว 1 ครั้ง B C D E ตอนนี้ผมประเมินว่าเนาะ มันยังเหลือขาลงได้อีก 1 ครั้ง เพราะฉะนั้น Dogecoin ยังวิ่งไม่จบ loop นะครับยังโอกาสไปเนี่ยอาจจะยังน้อยอยู่นะครับอาจจะต้องรอวิ่งให้ครบอีก1ขานั่นเองสำหรับ E ตรงนี้นะครับเช่นเดียวกันกับของฝั่งของ XRP เนาะ XRP เนี่ยอาจจะต่างสักหน่อย XRP เนี่ยเรามองว่ามันวิ่งครบแล้วพักตัวตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ A B C D E นี้เนาะถ้าเกิดลองซูมดูนะครับจะเห็นว่าไอ้ขาขึ้นชุดใหม่เนี่ยมันได้ขึ้นมาแล้ว นะครับที่สำคัญเลยคือมันทำ High ใหม่สูงกว่า High เดิมมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยแต่มันต้องเป็นยังไงครับขึ้นมาเสร็จแล้วมันควรจะต้องย่อก่อนสัก1ที ผมก็ประเมินว่าตรงนี้แถวๆเนี้ย มีโอกาสจะย่อซึ่งมันก็น่าจะตรงกับการย่อของ Bitcoin ที่เรากำลังรออยู่หรือการย่อของ Dogecoin ที่เหลืออีก1ขาหรือตัวอื่นๆนะครับอย่างเช่นหมูเด้งอย่างงี้หมูเด้งผมก็ประเมินว่ายังสามารถลงได้อีกสักชุดนะครับนี่ประมาณนี้เนาะ1 2 3 4 5นะครับยังเหลืออีก1ขา นั่นเองเช่นเดียวกับทางของ AVAX นะครับ AVAX ก็คล้ายคลึงกันมีการ หลุดลงมาแล้ว1ทีทำโลใหม่ต่ำกว่าโลเดิมนะครับตอนนี้อาจจะมีการเด้ง retest กำลังเด้งอยู่นะครับและอาจจะลงได้อีกสัก1ชุดก่อนจะปรับตัวขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆตัว altcoin หลายๆตัวยังเหลือขาลงอีก1ชุด นะครับเช่นเดียวกันกับ Link ของเราก็เหมือนกันเนาะ ตอนนี้เราเจออะไรบ้างสำหรับ Link นะครับเราเจอ 1 2 3 4 5นะครับยังมีความเป็นไปได้ที่ราคาจะลงอีกสัก1ชุด นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นที่ผมพูดมาทั้งหมดนี้คืออะไรผมแค่ตั้งใจจะบอกว่า altcoin หลายๆตัวเนี่ยครับตอนนี้มันยังเหลือพื้นที่สำหรับการลงอีกสัก1ขาอีกสัก1ชุดเนาะผมก็เลยเอาไอ้พวกใจเหล่านี้ครับเอามาอ้างอิงกับ Bitcoin อีก1ทีอันนี้เราใช้ altcoin อ้างอิงจาก Bitcoin แล้วนะครับก็คือว่า Bitcoin เนี่ยอาจจะเป็นไปได้ไหมที่อาจจะยังไม่ขึ้นจริงนะครับแล้วก็อาจจะเหลือขาลงอีกสัก1ชุด ให้เราได้ตามกันนั่นเองนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะก็ต้องไม่ลืมนะครับที่จะเผื่อใจ สำหรับแผนขาขึ้นอันนี้เอาไว้ด้วยนะครับก็เดี๋ยวลองดูกันว่าจะเป็นอย่างไรจุดตัดสำคัญเนี่ยก็อย่างที่บอกไปนะครับที่ราคาบริเวณโซนสัก 117,000 นั่นเองนะครับ ประมาณนี้ครับตอนนี้มันก็ค่อนข้างจะ 50-50 อยู่พอสมควรจะขึ้นก็ได้จะลงก็ได้นะครับก็รอดูว่าตลาดจะเฉลยไปในทิศทางใดนั่นเองนะครับส่วนสำหรับฝั่งของ ทองคำนะครับทองเมื่อวานก็มีแรงเทขายเข้ามาอยู่เยอะพอสมควรนะครับแต่ว่าหลังจากที่เทขายลงมาก็มีแรงซื้อดีดกลับขึ้นไปนะครับนี่เอาเขาไม่ลงจริงๆนะครับสำหรับทองคำนี่เมื่อวานก็มีแรงเทขายลงมาหลุดโลแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็มีการเด้ง retest ขึ้นไป ตอนนี้เนี่ยขึ้นมาละ retest ละยังไม่สามารถทำ high ใหม่ที่สูงกว่า high เดิมได้นะครับก็รอดูว่ารอบนี้จะได้เททิ้งลงมาจริงไหมนะครับก็เดี๋ยวรอดูกันว่าจะไปต่อหรือว่าจะยังไง สำหรับคนที่ตั้งใจจะ S ทองคำนะครับ ตอนนี้ก็ค่อนข้างเสี่ยงอยู่พอสมควร ถึงแม้ว่าจะมี Divergence มาตลอดทางนะครับ แต่ก็อย่างที่เราเล่าไปว่าเทรนขาขึ้นของทองคำเนี่ยยังเป็นเทรนขาขึ้นที่ค่อนข้างแข็งแรงเนาะ ราคาก็โอ้โหเนี่ยครับ ตัวขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง ทองคำบ้านเราก็ all time high แตะ 60,000 ไปแล้วเป็นที่เรียบร้อย ฝั่งของทองคำโลกก็ยังขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็ไม่เห็นเลยที่จะมาฉุดราคาทองคำให้กดตัวลงในช่วงนี้นะครับ จนกว่ามันจะเจอกับ high จนกว่ามันจะเจอกับแนวต้านของมันแหละ ก็ต้องค้นหากันต่อไปว่ามันจะขึ้นไปได้ถึงไหนนะครับ เพราะฉะนั้นไม่มีแนวทางการเล่นเลยนะครับ ช่วงนี้สำหรับทองคำถ้าจะเล่นเนี่ยอาจจะต้องซูมเข้าไปดูใน time frame เล็กๆนะครับ เพื่อไปเทรดใน time frame ย่อยเอา กินกำไรระยะสั้นๆเอานะครับสำหรับทองคำเนาะ ตัวของ Silver ก็คล้ายคลึงกันนะครับ เมื่อวานนี้ก็มีแรงเทขายลงมาอยู่เยอะพอสมควร เสร็จแล้วก็มีแรงซื้อกลับดึงขึ้นไปนะครับ ตอนนี้เนี่ยจะเห็นว่า low ใหม่เนี่ยทำลงมาแล้ว แต่ว่า high ใหม่เนี่ยก็ยังไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้นก็มีความเป็นไปได้นะครับ มีความเป็นไปได้ว่าจะปรับตัวลงเช่นกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับ เพราะว่าแรงซื้อยังเยอะอยู่เหมือนเดิม เช่นเดิมนะครับ ส่วนสำหรับฝั่งดอลลาร์ก็น่าสนใจเช่นเดียวกันนะครับ นี่ต้องน่าจับตากันสักหน่อย เมื่อวานหลังจากขึ้นไปติดต้านนะครับ ตอนนี้ก็ปรับตัวพักตัวลงมาอยู่ รอดูกันว่าพักตัวตรงนี้นะครับ หลังจากขึ้นมาทำ high ใหม่แล้ว จะสามารถลงมาพักตัวทำ low ใหม่ที่สูงกว่า low เดิม แล้วไปต่อได้ไหมนะครับ วันนี้ก็มีข่าวเรื่องของตัวชัดประมาณด้วยเนาะ ไม่แน่ใจว่าจะทำให้ดอลลาร์อ่อนค่าด้วยไหมนะครับ ก็รอติดตามดูว่าจะเป็นอย่างไรนั่นเองนะครับ วันนี้ภาพรวมน่าจะประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวตอนเย็นวันนี้มีไลฟ์นะครับ น่าจะมาส่องเหรียญกัน สลับรายการกันสักเล็กน้อยนะครับ เพราะเนื่องจากว่าเดี๋ยววันศุกร์จะมีแขกรับเชิญคนพิเศษมา เขาไม่ว่างวันนี้พอดีนะครับ ก็เดี๋ยวเราติดตามกัน ใครอยากที่จะมาดูเหรียญ ใครอยากจะส่องเหรียญอะไรก็เดี๋ยวมาเจอกันตอนไลฟ์ตอนเย็นวันนี้ 6 โมงเหมือนเดิมครับ ส่วนสำหรับใครที่อยากจะเทรดแต่ยังไม่มีบัญชีเทรดนะครับ ก็สมัครได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลย ไม่ว่าจะเป็น Bitget Vantage สมัครได้เลยนะครับ ได้โบนัสเทรดด้วย ใครอยากจะเข้ามาพูดคุยกันในกลุ่ม ก็กดเข้ามาที่ลิงก์ด้านล่างได้เช่นกันที่โปรแกรม Discord นะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใด วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันครับ แล้วเจอกันใหม่ตอนเย็น สวัสดีครับ